มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ มันคงเป็นความรักที่ทำให้ใจฉันไม่ยอมหยุดเสียที
ทำงานที่บริษัทฮันคิวนะครับ ซึ่งผมต้องติดต่องานกับบริษัทโตโยต้าทูโช
ก็เจอกันที่ทำงานนะคะก็ติดต่อกันเรื่องงานเจทำงานอยู่ทูโชเขาทำงานอยู่ฮังคิว
เราก็คุยงานกันดีลงานกันครับ ก็คุยไปคุยมาก็ได้รู้จักกันมากขึ้น
มันคงเป็นความรักที่เปลี่ยนคำว่าชีวิตให้ฟังดูมีความหมาย มันคงเป็นความรักที่ทำให้การรอคอยเป็นเรื่องง่าย
คือตอนแรกไม่ได้จีบครับ
ไม่จีบ
คือเราก็ต้องคุยงานกัน คุยไปคุยมารู้สึกว่าโอเคนะ ผมว่าผมก็สนใจ
ก็รู้สึกว่าเขาคุยแล้วก็เป็นคนตลกดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบ ให้ทำอะไรก็ทำ
รู้สึกดี รู้สึกมากกว่าเพื่อน
เหรอ
ผมก็โอเคกับมัน ก็ต่อเนื่องไงครับ
นี่คือยังไม่เคยเห็นหน้า
อ้าว คือความรู้สึกมันต้องเห็นหน้าด้วยเหรอครับ
กว่าเธอจะรักบอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉันถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันรัก
ตอนนั้นมีงานส่งออกที่ไปมาเลเซียเนี่ยแหละค่ะมีปัญหา คราวนี้พี่คิมเขาก็เลยเรียกทางคุณเบนแล้วก็คุณโบเนี่ยค่ะเข้ามาคุยเรื่องงานว่าจะแก้ปัญหายังไงจะป้องกันยังไงไม่ให้เกิดขึ้นอีก
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้ง
รู้สึก หนาวด้วย เพราะตอนนั้นที่ออฟฟิศเขาอากาศเย็นมากเลย แล้วมันก็ยิ่งหนาวมันก็ทำให้ยิ่งตื่นเต้นเข้าไปใหญ่เลย
ว่าจะรักได้มากมาย
จริงๆตอนแรกตื่นเต้นนะก่อนที่จะมาเจอกัน
เอางี้ระหว่างเรื่องงานกับเรื่องเจอเขาเนี่ยอะไรตื่นเต้นกว่ากัน
อ๋อ เรื่องเจอเขานี่น่าจะตื่นเต้นมากกว่า
ที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้
เดทแรกก็คงนัดไปกินข้าวกันนะครับ
ที่ไหน
ก็เป็นที่สยาม เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมคือไม่ค่อยได้จำไง จริงๆครั้งแรกนี่ที่ไปกินข้าวด้วยกันก็จะเป็นที่อนุสาวรีย์ เป็นผัดไทย
ขอฟ้า
เดทแรกก็อิ่มดีครับ ผมก็กินผัดไทยด้วยแล้วก็เราก็ไปกินไอติมด้วย
คงต้องแบบไปกินอาหารร้านอาหารแบบดูดีนิดนึงชวนฉันมากินผัดไทยข้างทางเนี่ยนะ
ถือว่าเป็นเดท ที่สมบูรณ์นะก็คือไปนั่งคุยกันกินข้าวด้วยกันกินขนมด้วยกันเสร็จผมก็ส่งเขาขึ้นรถตู้แล้วผมก็นั่งรถไฟฟ้ากลับบ้าน
คนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกัน
3-4 ปีมั้ง
3-4 ปีเลยเหรอเขาจีบเรา3-4 ปีเลยเหรอ
ใช่
มันนานกว่าปกติมากเลยนะ
ใช่
ก็นานนะแต่ว่าผมไม่ใช่อารมณ์แบบวัยรุ่นที่แบบเฮ้ยมันต้อง ถึงต้องคบกันอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่าความสัมพันธ์คือ
เราได้
ก็อยู่ด้วยกันไม่ใช่รอได้หรอกคือ เดินเหมือนเดินไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าสถานะอะไรคือเราเดินไปด้วยกันได้ตลอดเงี้ยก็ถือว่าถูกต้องแล้วฮะ
เพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน
ก็ <coughs> รถติดอยู่ตรงนั้นมันก็จะติดอยู่แล้วแหละติดนรกกันแหละ ก็ติดผมก็เอ๊ะ นั่งคิดไปคิดมาเว้ยคนนี้ก็ดูเข้าท่าเข้าทีที่สุดละผมก็เลยว่า เนี่ยบอกเขาเลยว่า เราเป็นแฟนกันนะ เจเจ เรารู้จักกันนานแค่ไหนละ
4-5 ปีมั้ง
เหรอ ถ้างั้นเราคบกันนะ
แน่ใจเหรอ
เธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ก็คือผมไม่ได้ ใส่ใจเรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะฮะ
อย่างเช่น
อย่างเช่นว่าเฮ้ย เราคบกันวันไหนวะ จนปัจจุบันนี้ผมก็ไม่เคยจำเลยผมไม่เคยรู้เลย แล้วก็อย่างเฮ้ยครบรอบกี่ปีแล้ว ก็ไม่เคยจำอะอย่างบางทีถามผมมาเงี้ยผมก็ต้องนึกอะฮะ
เขาชอบอะไร
เพราะ ชอบอะไรก็คือชอบอะไรอย่างเรื่องพวกอาหารการกินอะไรทั่วไปเนี่ยก็รู้อยู่แล้วแต่ถ้าหมายถึงแบบชอบอะไรเป็นพิเศษแบบอะไรลักษณะพิเศษอะไรไม่รู้หรอกครับ ก็คือเหมือนคบกันไปแบบ ใช้ชีวิตดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆ ให้มัน smooth อย่างเงี้ยผมว่ามันก็ happy สำหรับผมมากเลย
จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จักยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ